สามวันนะตามเลยหวยอันนี้
นี่ สามวันบอกไปสามวัน บอกไปสามวันพี่ จัดจัดเลขนี้นะเนี่ยอันนี้อันอันนี้
อันไหนนี่
อันอันอันนี้สามตัวหน้า
อันนี้สามตัวหน้าอัน
สามตัวหน้า
อ่าอันนี้สามตัวหน้าก็ติด
นี้สามตัวหน้านะ อันนี้ได้สามตัวหน้านะ
ได้แต่แต่นอกนั้นคือเก้าศูนย์
นอกนั้นเก้าศูนย์หมดนะหมดพี่กี่ใบ
คือเก้าศูนย์
นับให้ดูหน่อยสิ
อ่า
เลขสองศูนย์
เดี๋ยวเขาจะบอก
กับเจ็ดศูนย์และเลขอะไรนะที่ที่ให้ผมดู
อ่า ไอ หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
ห้าแปด
ห้าแปดพี่ก็เลยวิ่งไปหาซื้อเก้าศูนย์มา
อ่า ก็เลยวิ่งไปหาซื้อวันนั้นอ่า
ก็ไปหาซื้อสามวันได้ได้แค่นี้พี่ก็บอกว่า
ได้แค่นี้
สามวันหาซื้อสามวันได้แค่นี้เพราะว่าทุกคนเอาไปหมดก่อน
ได้ตั้งแต่วันแรกนะมันจะมีชุดห้าใบสามใบสี่ใบจะได้หมดเลย
อ่า อ่า
เพราะว่าไอ้
อ่าฮะ
ไอ้กะกระทางร้านใหญ่เขาจะถ้าว่าชอบ ไอ้ตัวไหนเขาจะกันไว้ให้หมดเลย
อืม
โทรไปบอกเขากิ้งเดียวแค่นั้นเขาก็จะกันไว้ให้หมดสองใบสามใบเขาจะเอาไว้ให้หมดเลย
กันไว้ให้หมดเลย อืม
ชอบ ไอ้ตัวไหนเขาจะกันไว้ให้หมดเลย
อืม
โทรไปบอกเขากิ้งเดียวแค่นั้นเขาก็จะกันไว้ให้หมดสองใบสามใบเขาจะเอาไว้ให้หมดเลย
กันไว้ให้หมดเลย อืม ครับ
อืม แล้วก็ไปรับเอาแค่นั้น
นี่ก็
นี่ก็ได้แค่นี้
นี่ครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมประวัติประวินจาก Pnewssurin Thailand นะครับ เดี๋ยวมาดูผู้ที่โชคดีได้หกสิบใบครับ ได้เลขอะไรนะครับหกสิบใบนะหกสิบกว่าใบนะครับ ได้เลขอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ ว่าเขาอยู่เอาสวัสดีครับ เอามานั่งอยู่ข้างนอก มารอก่อนเลย เพื่อนบ่โอ้ครับผมครับผม อ่า เดี๋ยวไปดูนะครับว่าพี่เขาถูกหกสิบกว่าใบเนี่ยเขาถูกเลขอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้แกก็ใจดีมาหายายแจ่มนะเพราะว่าหามาหาหายายแจ่มถึงยายแจ่มจะให้เลขนะครับ ไม่ถูกหรือว่าถูกกับเลขยายแจ่มก็ไม่รู้เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ไปถามพี่เขานะครับขึ้นบ่ <laughs> ยายแจ่มก็บอกว่า
ข้าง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 ล่างก็มีตัวสามตัวยังแปดเก้าศูนย์ทางใต้คือพากันเอา
ไหน เอ้ยข้างหลังก็มี
เออมันก็มีข้างล่างนำตัว
ฮะ
เอามาด้วยหรือเปล่า
อะไรครับ
สามตัวยาว
ตัวเลข
โอ้
นี้
ยังวันนี้ชอบสีหนึ่ง
เนี่ย งวดนี้แต่อุดเขาชอบสีหนึ่งก่อน
สี่หนึ่งเหรอ
จะหาซื้อสีหนึ่งอยู่
นี่ นี่บอกเก้าศูนย์เก้าศูนย์งวดไหน
งวดที่แล้วมันออกมาหั่นเด้
งวดที่แล้วออก
เออ
ให้เก้าศูนย์
เออ มันก็มีตัวเก่าศูนย์
แล้วงวดนี้ให้ให้จังไหนงวดนี้
โอ้ยบ่กระลุนหรือว่า
ฮะ
จะไปหาสองเม
จ้อง
ยังไม่
ลูกอยู่
บ่เป็นหรอก
ยังไม่เป็น
ที่ว่าอยู่ในไอ้
จับจ้องไม่เป็น
อ๋อ
อาชาล่างคนให้เก้าสามหาสา
อ่า
อ่า
มหา
เอางวดนี้ให้เขายังไงพี่ได้ยัง
หายแล้วบ่
นี่นะ
ยายแจมให้ยัง
เออเออกับกับพี่ดูหน่อยว่า ว่าแกทำถูกไหมเนี่ยยังไม่ค่อยเคลียร์
โอ้ยยังบอกเคลียร์ต้องให้คอยสรุป
ยังบ่เคลียร์
ต้องให้อาจารย์อุดไอ้นั่นก่อน
ห้าหกเจ็ดนี่นี่มันมันเป็นตัวเก่า
ต้องให้จัดอุดเคลียร์ให้
ต้องให้อาจารย์อุดเคลียร์
อยู่เลยนี่ แปดเก้าศูนย์มันเป็นตัวเก่าอยู่เลยนี่
ยังยาย ได้ตัวเก่า
เออ
นี่มันเป็นตัวเก่านี่
เน้นพูดที่ไรบอกแล้ว
มันออกทำเก่า
อ่า
เก่าตัวมาล่าง
เนาะเลยมันออกทางเก่าเก่าเลยก็
เน้นหลักว่าจะส่งมาให้อยู่มือ
อ่า
ได้ตัวเก่าๆ
นั่นที่ว่าอีก
เออ
หนู
เฮ็ดมากก็เป็นตัวเก่ากันตัวนี้
หนูได้อาทิตย์หนึ่งหนูถึงวิ่งหา
เอาทำมาได้ตัว
ห้าหกเจ็ด
ถ้างั้นหนู
เก่า
นี่แปดเก้าศูนย์อีกเลยนี่
ได้เยอะเลย สองศูนย์หนูสองร้อยกว่าใบ
หนึ่งสองสามอีกนะ
ห้าหกเจ็ด
ลองดูก็
เออ
สอง
ตกไปเลย
แปดเก้าศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์กับหนึ่งสี่เนี่ย
มันมาอยู่ทางใต้บ่เนาะ
หนึ่งสองสาม
เออ
หนูได้อย่างละ
อันนี้ได้
อันอันอันนี้เอา
สองร้อย
อันนี้
ท้ายเอาท้ายมาเฮ็ด
อันนี้ได้
ถ้าออกสองศูนย์
เออเอาท้ายมาเฮ็ด
แล้วสองตัวไหนสองตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
เออนี่สองตัวนี่แหละแล้ว
สองตัวนี้ใช่ไหม หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งแปด
จับใส่เอา ยายก็กลับมาถึงยายก็ ก็ไม่ถูกหรอก
สองเจ็ดเอ้ยเจ็ดสอง
โลกก็หลายพู้นไปไสมาไสก็บ่ได้ไปดอก
หกสาม
ไปบ่ได้ดอกบ่ได้ไป
ห้าสี่ห้าสี่สี่ห้า
เออบางเทื่อบางเทื่อมันก็มีเป็นตัวกลับ
สามหก สองเจ็ดอ๋อ นี่นะครับ จะมีเลขประมาณนี้นะเลขจะเหมือนกันก็เจ็ดสองสองเจ็ดนี่มี
เมื่อวานกระโดดแข่งเกือบแล้ว เกือบ
นะครับ สามห้าห้าสามหก
ได้ฟังเพลงแล้วประจำชาติแล้ว
ก็มีประมาณแค่สี่ตัวเหมือนเดิมนะครับ
คนสุรินทร์ทีวี
เหยียบผิด
อ่า
ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะนะครับ
ดูดูอยู่ดูอยู่
อ่านะครับ ไม่เยอะ อ่ะนี่อันนี้เลขยายแจม
เดี๋ยวอย่าผมจ้อง
กดคอมเมนต์ให้ตลอด
อ่ะ
ก็เมนตลอด
อันนี้เลขยายแจมเดี๋ยวมาดูคนถูกลอตเตอรี่เยอะไม่รู้ได้
อ้าวมีคน
อ๋อคนไหนคนถูกลอตเตอรี่เยอะ
เอามา ได้เอามาบวก ได้เอามาบวก
สวัสดีครับผม
ได้ได้เอามาให้ดูให้ดูไหมนะครับ
เดี๋ยวเอาใหม่ เอาเอามุมใหม่
อ่านี่
ขนาดแค่แค่สามวันนะตามเลยหวย
นี่ สามวันบอกไปสามวัน บอกไปสามวันพี่ จัดจัดเลขนี้นะเนี่ยอันนี้
อันไหนนี่สาม
อันนี้อันนี้
อันอันอันนี้สามตัวหน้า
อันนี้สามตัวหน้าอัน
สามตัวหน้า
อ่าอันนี้สามตัวหน้าก็ติด
นี้สามตัวหน้านะ อันนี้ได้สามตัวหน้านะ
แต่แต่แต่นอกนั้นคือเก้าศูนย์
นอกนั้นเก้าศูนย์หมดนะ
คือเก้าศูนย์
หมดพี่กี่ใบ นับให้ดูหน่อยสิ
อ่า นับไม่ไหวไม่ไหวนับไม่ไหวไม่ไหวก็ต้องนับได้ไหมมันไม่
นับไม่ไหวไม่ไหว
เหรอ
หวาดไม่ไหว
เอานับดูซิลองลองดูซิ
มันหกสิบใบน่ะ
อ่ะเดี๋ยว
ให้จันอู้นับ
มันหกสิบไหม
เดี๋ยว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 จะเบดู
ช่วยป่ะ
เดี๋ยวจะเบดูดีกว่านะ
อุจันอุเอาวางบนนี้ไปเป็นเหมือนพัดเลย จันอุ
อ่ะ
เดือนหนึ่ง
วางเลยวางเลยเอาหนึ่ง
อันนี้หนึ่ง อันนี้อันนี้ถูกเลขหน้าสามตัวหน้าครับ
อันนี้อันนี้สามตัวหน้าอันนี้สามตัวหน้าได้
หนึ่ง สอง สาม สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้าสิบเอาใส่แถวหนึ่งก่อนสิบใส่แถวหนึ่งก่อน
สิบ สิบสิบแถวหนึ่งก่อน อ่ะ
เออสิบแถวหนึ่งก่อน
เออ
อ่ะสิบแล้วนะ
สิบแล้ว
สิบเอ็ด
โกงเหมือนจะเหมือนจะแจกไพ่นะ
สิบสอง
เหมือนเจ็บไข่เลย
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบนะ
ยี่สิบ อ่า
ยี่สิบอืม
โอเค
ยี่สิบแล้ว
no back
ยี่สิบ
แค่กัน
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
สอง
ยี่สิบสาม
สาม
แค่ตามสามวันนะเนี่ย
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ห้า
ยี่สิบหก
หก
ยี่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
สาม
สามสิบ
สามสิบ
อ่าสามสิบแล้ว
สามสิบแล้วครับอืม
สามสิบใบ
อันนี้ อันนี้บอก
สามสิบ
จัดอุด
ไปสาม
เอ็ด
จัดอุด
วันไม่
สามสิบ
เวลา
ซื้อ
สอง
เวลานับ
สามวันเองนะ
สามสิบสาม
เหมือนเหมือนแบมือด้วยมันเล่นไพ่เลย
สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด
สามสิบ
สามสิบแปด
แปด
สามสิบเก้า สี่สิบ no back
เดี๋ยวว่าแบต้องแบมือด้วย ต้องแบมือด้วย
สี่สิบเอ็ด
เหมือนแจกไพ่เลยนะ
สี่สิบสองสี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด
สี่ หก
อืม
สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดอยู่
สี่สิบเจ็ดติดกันติดกัน
สี่สิบหกสิบอ่ะสี่
กัน
อ่า
สิบหก สี่สิบเจ็ดเนาะอ่ะ
อืม
อ่า
ดีกัน
อ่าโอเคเคลียร์เคลียร์
สี่สิบแปด
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า
สี่เก้า ห้าสิบอ่าโอเค
ห้าสิบ
ห้าสิบห้า
เอาห้าสิบใบแล้ว
อ่าใช่โอเค
สิบได้แล้ว
ห้าสิบใบแล้ว
อันนี้อีกอีก
อีกเท่าไหรนะ
อันนี้
อันนี้อีก
อันนี้เอานับเลย
นับ
อันนี้
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบ
ห้าสิบห้า
โอ
สองห้าสามห้าสี่ห้าสิบห้า
้
ห้าสิบห้าหรือมันติดกัน
ห้าสิบห้า
เอ๊ะ
ก็มี
ห้าสิบห้า
หรือหรือมันติดกัน
เฮ้ย
เออ ทั้งหมดมันห้าสิบเก้าใบก็ก็หกสิบกับใบนี้
หกสิบใบนี้
อยู่ในนี่แหละมันติดกัน
อ๋อ
โอ้แสดงว่า
อ่ามันติดกัน
ก็ไม่ไป
ติดกัน
มันติดกันติดกัน
ประมาณหกสิบใบ
หกสิบใบ
มันหกสิบใบ
อืม
แน่หกสิบใบนะครับ
สามวัน
อ่ะ
สามวัน
นี่
ทำเป็นพัดให้งามๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำเป็นพัด
เดี๋ยวกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน ว่า ไปหาซื้อ ไปหาซื้อกี่วัน
สามวัน
หาซื้อสามวัน
หลังจากพี่บอกพี่บอกว่า ไอ้อ้าวทำไมไม่มีเก้าศูนย์
อ่า
อ่ากับพี่ก็ย้ำมา
ครับ
สามวันวิ่งหาได้แค่นี้
เพราะว่า ว่าพี่ส่งส่งไลน์มาส่งไลน์มาแล้วก็ให้ดูว่าเนี่ยเลขนี้เลขนี้เลขนี้
อ่าใช่ อ่าอ่าอ่าใช่
มีมีสองศูนย์สองศูนย์ซื้อเยอะเจ็ดศูนย์ซื้อเยอะ
อืมอ่าใช่
แล้วก็เลยทักว่าทำไมไม่มีเก้าศูนย์ใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็พอทักไปว่า
อย่างนั้นไม่ได้เลย
พอแต่ทักไปวิ่งซื้อ
ไม่มีเก้าศูนย์
90 เลยนะ
ก็วิ่งซื้อเก้าศูนย์เลยทีนี้
อ
ก็ซื้อ๋
อ
เลยได้แค่นี้เออถ้าเอ่อก็ถ้าวันแรกที่ไป
ก็เลยได้แค่นี้
จะได้
อืมครับ
เยอะเลย ไอ้สองศูนย์โอ้เยอะเลย
ครับสองศูนย์
สอง สองร้อยกว่าใบ
สองร้อยกว่าใบ
สองศูนย์เจ็ดศูนย์อย่างละสองร้อยกว่าใบ
อืม
อืม แต่
เสีย
นี่นี่
เก้าแต่เก้าศูนย์
อันนี้ อันนี้งวดนี้
อ๋อ อันนี้
ก่อน
ตรวจตรวจหรือยังเนี่ย
ก่อนทุกคนจะดีใจนะ ก่อนที่ทุกคนจะดีใจว่าเขาถูกเยอะต้องมาดูของนี้ด้วยนะ
แสนสี่พี่แสนสี่
ตัวนี้สองศูนย์
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้สองศูนย์กับเจ็ด
กับห้า ห้า
เออ
ศูนย์ห้าแปดเลข
ห้าแปด
เออ
ต่าง ๆ ก็เลขเยอะนั่นแหละก็ก็
อ๋อ
อืมอ่า
คือว่าถ้าถ้าเจอเลขไหนพี่ก็ซื้อเลขนั้น
อ่าใช่ใช่
ก็เหมือนกับอ่ะชอบเลขนี้ก็จะไปซื้อหาซื้อเลขนี้แต่พอดีวันนั้น
อืม
พี่ได้นำไอ้เลขสองศูนย์กับเจ็ดศูนย์และเลขอะไรนะที่ที่ให้ผมดู
อ่าไอ หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
ห้าแปด
ห้าแปด
อ่าห้าแปดแปดห้า
เออส่งมาให้ผมดูอ่ะ
อ่า
ทีนี้พี่ผมก็เลยทักว่า
นี่แหละ
เอ้าทำไมไม่มีเก้าศูนย์กับไอ้สี่เก้า
อ่า ไออ่า
พี่ก็เลยวิ่งไปหาซื้อเก้าศูนย์มา
อ่า ก็เลยวิ่งไปหาซื้อวันนั้นอ่า
ก็ไปหาซื้อสามวันได้ได้แค่นี้พี่ก็บอกว่า
ได้แค่นี้
สามวันหาซื้อสามวันได้แค่นี้เพราะว่าทุกคนเอาไปหมดก่อน
ถ้าถ้าวันแรกถ้าได้ตั้งแต่วันแรกนะมันจะมีชุดห้าใบสามใบสี่ใบจะได้หมดเลย
อ่า อ่า
เพราะว่าไอ้
อ่าฮะ
ไอ้กะกระทางร้านใหญ่เขาจะถ้าว่าชอบ ไอ้ตัวไหนเขาจะกันไว้ให้หมดเลย
อืม
โทรไปบอกเขากิ้งเดียวแค่นั้นเขาก็จะกันไว้ให้หมดสองใบสามใบเขาจะเอาไว้ให้หมดเลย
กันไว้ให้หมดเลย อืม ครับ
อืม แล้วก็ไปรับเอาแค่นั้น
นี่ก็
นี่ก็ได้แค่นี้
ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ
อืม
พี่ก็เห็นพี่ก็ดีใจด้วยก็แสดงความดีใจนะครับ
ดีใจดีใจอืม เออเราเราได้
รอลุ้น
อ่า
ได้ลุ้นอืม
รางวัลใหญ่ยังไม่ตรวจใช่บทตัวนะ
ก็
ตัวตรวจเรียบร้อย
ตรวจ
ตรวจ
แล้ว
ตรวจหมดยังนี่ตรวจหมดยัง
เรียบร้อยแล้ว
ตรวจตรวจเรียบร้อยแล้ว
ตรวจหมดเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดมีทั้งหมด ทั้งหมดนี้ได้นับไหมว่ากี่ร้อยใบ
ไม่ไม่ได้นับแต่ว่าเป็นจำนวนเงินแสนสี่
ไม่ได้นับ อ่าเป็นจำนวนเงิน
แสนสี่
เป็นจำนวนเงินแสนสี่
แสนสี่
ชุดห้าใบ
อ่ะ
อ๋อ
สี่ใบนะพี่ชุดสามสามใบที่ที่ไอ้นี่คือแบบว่าวันวันวันหลังแล้ว
อืม
มีมีคนมาอย่างนี้เขาให้มาเหมาอย่างเงี้ยเราก็เหมาเขาแบบแบบเหลือหนึ่งใบ
อืม อืม อืมหนึ่งใบบ้างอะไรบ้างเนาะ
แบบแบบแบบหนึ่งใบไอ้ส่วนมากจะเล่นหวยชุดอย่างเงี้ย
อืม
ชุดสองใบอย่างเงี้ยอืม
ครับ ก็แสดงความดีใจด้วยละกัน อุตส่าห์เดินทางมาเอาเลขจากไหนนะ มาจาก
เขมราช
เขมราฐ
เขมราชเดินทางมาจากเขมราชมา
เขมราฐ
อันนี้บ่ต้องเอาดอก
เอาเลขถึงจังหวัดสุรินทร์
อันนี้อันนี้บ่ต้องเอา
แล้วก็ได้เลขจากจังหวัดสุรินทร์ไปแต่ว่า
อันนี้บ่ต้องเอาส่งอยู่พ่อ
ก็ต้องโทรได้ได้ผ่านทางไลน์
หลายนี่ไป
<laughs> ที่ที่แท้ผมว่าไม่ต้องมาก็ได้นะ เอาเลยเอาทางไลน์
อยากอยากมา อยากมา
ก็ไม่รู้
ชอบชอบ
มาเจอ
ตอนแรกตอนแรกที่พี่บอกอ่ะ
มันหลายเราได้นี่
อืม
ตอนตอนที่พี่บอกว่าถูกอ่ะผม
นี่
อืม
เดี๋ยวก็จะลองนะดิมัน
ผมผมอยากจะผมอยากจะขับรถไปหาพี่ตอนแรกอะ
มันหลายโทษได้มา
อืม
ผมว่า เออพี่เดี๋ยวผมจะไปหานะ
ว่าบ่เขาก็ด่าตัวคนเขา
อืม
แต่ว่าติดธุระ
อืม
คนเขาซื้อเด็กเขา
พี่ก็เลย
มันไกลอย่าไป
พี่
ก็ด่าว่าพ่อแม่
เลย
พี่ก็เลยมาเอง
ว่าจะให้คนนี้หมาคนไหนก็ซื้อสูตร
ไกลอย่าไปเลย
ไม่เป็นไรไกลแค่ไหนก็ไปได้
เขาก็ว่าเลย เขาใจอยู่เอาเงินให้เบิ้งก่อน
ขอให้เขาต้มไก่รอ
เหล็กวัดคนนี้อยู่ เดี๋ยวเอาว่าว่า
ไกลไกลจริงๆสี่เอสี่ชั่วโมง
เหล็กวัดคนมีอยู่
สี่
สี่
ขับ
มันอยู่
ชั่วโมง
รถสี่ชั่วโมง
เตียน
เมื่อเช้าตื่น
ผ่านอุบลไปเนาะผ่านอุบลไปกี่
ค่ะเออ
เอาแต่นี่เนาะตัวนี้บ่
โลครับ
โอ้
ต้องเนาะ
เออเกือบร้อย
ร้อยโล
เกือบร้อยโล
อ๋อ
โอ้โหลอยเหล็กเขาก็ด่ากัน
เมื่อเช้าตั้งใจตื่นมาประมาณ
อันนี้ว่าแม่นใน
ครับ
ตี
เวลา
กันยาดิ
ตีสี่เลยอืม
ตีสี่คุยกับผม
อืม
ตื่นมาทักมาบอกว่าเดินออกทางมาแล้ว
ตกขาไปหาตัวเจ้านี่ไปหา
ตื่นคุยกันตั้งแต่กลางคืนเลยนะบอกออกมาแล้วอะไรไอเราก็กำลังทำงานอยู่
ถ้าเป็นลูกเขาอย่างผม
นะครับ ก็ดีใจนะครับ
เออ
ก็ดีใจกับพี่ด้วยเนาะนะครับ
ดีใจดีใจ
ก็ดีใจขอให้งวดต่อไปงวดที่จะถึง
ค่ะ ขอให้เป็นรางวัลใหญ่เนาะ
ขอให้เป็นรางวัลใหญ่
ขอให้ถูกรางวัล
อืม
วันนี้ก็เดิน
ใหญ่
ใช่ใช่
ทางมาหายายแจ่มได้เลขแล้ว
ค่ะ ได้ได้แล้ว
ได้แล้ว
เดี๋ยวกำลังให้พี่อุเคลียร์
อืม เดี๋ยวให้พี่อุ๊ดเขาเขียนให้นะครับ
อืม
อีกว่ามีตัวไหน
อาจารย์อุ
เพราะว่างวดนี้
อาจารย์อุ
ตรวจสอบ
สุดยอดอาจารย์เรา
ก็ พี่อุ๊ดก็ได้อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ
อืม
ว่าพี่อุ๊ดจะให้เลขอะไรไป จัดซื้อจัดจ้างหาก่อนนะครับ
ครับเดี๋ยวจะคัดให้เจ็ดสอง
อ่า ก็มาช่วยคัดยายแจ่มอีกรอบหนึ่งนะพี่อุ๊ดเนี่ย
ครับ อืม
ซ้ำเป็นเลขายายแจ่มแล้วเนี่ย
จำเป็นเลขายายแจ่มสิ
เออ
เดี๋ยวจะเปิดสำนักให้มองนี่อีกสำนักหนึ่ง
เปิดสำนัก
เอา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 แต่เลขสอง
ฝนตกมากกับ
นี่ตั้ง
ตัวพออืม
ท่วมบ้าน
นะคือ
ฝนตกมากกับน้ำท่วมบ้านลุยน้ำเอา
สองหกหกเจ็ด
เออ
สองหก
โอ้โห พี่อุ๊ดจัดแล้ว พี่อุ๊ดจัดให้แล้วอาจารย์อุ๊ด
จัดเฉพาะสองตัวสามตัวอย่าเพิ่งไปเล่นเยอะนะ
แต่
เพราะว่ามันไม่
แต่
เนี่ย
ไม่ถูกง่าย
เอาไปตั้งแต่วันแรกนะเนี่ยเนี่ยใบเนี้ยเอาไปตั้งแต่วันแรกจะตัดออก
อ่านี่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 ใบเนี้ยเอาไปละ เอาไปตัด
ๆเออ
อ่า
เลขเก้านี้ออกไปซื้อสองใบ
ตัดออกอ่าไปซื้อเนี่ยเนี่ยหนัก
นั่นเฮ็ดบอล
เออ
เนี่ยหนักเนี่ย
เนี่ยหนักอะไรกับอันนี้
อ่า อ่ากับเอ่อเก้าสามนะ
เออ เออ
อ่าเก้า
เออนั่น
มี
สาม
เก้าสามห้าหกเนี่ย
มีครับเขาตัวนี้ชัดกว่าเวลา
อืม
หนักอืม
ตกออกแดด
แล้วก็เนี่ย
เพราะว่า
อ๋อย้อนแสง
หนักเนี่ย
อ่าอ่า
อืม
มันไปเข้าข้าง
อันนี้หนัก
หนักเนี่ยเออ
มันไปเข้าข้างล่าง
หนักอันนี้
สองสองร้อยเกือบสามร้อยกว่า
FC ก็ด่าไปเยอะ
โอ
ใบเนี่ย้เนี่ย
เนาะ
ปาที่
อ่า เนี่ยเนี่ยเกือบอืม
ใจได้ตัวนี้บอก
ก็ก็เหมือนกัน
โอ้ยย่าย่าได้ยินเสียง
อันนี้ก็เหมือนกัน
อืมอืมแ
บอกแล้วย่าย่า
อืม
ต่แต่งวดนี้คงจะมา
อย่าได้ยินเสียงว่าอย่าย่าน
ครับ
กลัวอะไร
คิดคิดว่า
ย่านนี่
น่าจะมา
งวด
ยัง
เดี๋ยว
งวดนี้น่าจะนะเพราะ
กลัวนับไม่ถูกเลย
น่าจะ
นับบ่ถือ
ว่าตามมาสองสองงวดสามงวดแล้วแต่ว่า
นับเงินบ่ถือ
คิดว่าน่าจะมา
ว่า ก็ยังยังเก่งเก่งอยู่กับเลข
เม็ดเดียว
อืม
เอ่อ
เดี๋ยว เสริมให้ยายแจงอีกตัวหนึ่ง
สี่เก้า
สี่เก้าเหรอ
อืม เก่งเก่งอยู่นะ
เนาะเสริมให้ยายแจมเผื่อยายแจม
ไอ
แต่รอดูนะ
ไอ
เดี๋ยว
ปู
เสริม
รอดูก่อน
คำแสนนั่นเหรอ
เสริมให้ตัวนะ
อ่า
อ่ะเลขเลข
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสริมให้ยายแจมไหม
รอดู
เออ
ตัวหนึ่ง
ครับ
เลขเลขอาจารย์อุเออ
เอาของผมเนาะ
ครับผม
วงกลมไว้เอาวงกลม
อ่าอ่า
แล้วแต่เลย
วงกลมไว้
อันนี้เลขอันนี้เลขพี่อุ๊ดผมคุยกันเมื่อเช้าแล้วว่า
วงกลมไว้เลขต่างหาก เลขพี่อุด
ว่าต้องให้ตัวเลขนี้ด้วยนะ
นี่
อืม
เลขพี่อุด
ที่พูดก็อาจารย์
ฮะ
สี่หนึ่ง
เหมือนกันนะ
ครับสี่หนึ่ง
อันนี้เลข
เลขมักเลขมัก
อันนี้เลขยายแจม
เลขมักอาจารย์อุ
เล็งมากเล็งมาก
ยายแจมแล้วก็พี่อุ๊ดแถมให้
เออ
นะ
จำให้
นะครับ อ่ะ
เด่นเด่นล่าง
เด่นล่างนะครับ
เรียกขาเรียกขาโอ้เรียกขา
เรียก เลขานะครับเรียกเลขายายแจมนี่เลขายายแจมนะได้
เรียกขา
ครับผม
ร่ำเรียนวิชาจากยายแจมไป
อืม อ่าครับเอาแค่นี้พอ
นะ อะไร
ไอ้สามตัวอย่าเพิ่งไปเล่นมันเยอะอืม
นะครับ
ยายเจียมก็หลงหลงลืม
ก็
เออเดี๋ยวค่อยตัดออก
ลืม
อืม
นี่ผมเด่นล่างเลยอะ
หลงหลงลืมลืม
อ่าเด่นล่าง
เด่นตัวไหน
เด่นล่าง
เด็ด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 
พี่
เด่นล่าง
เด่นล่างเลย
สี่หนึ่งเลยสี่หนึ่งเลยนะครับ
อืมสี่หนึ่งครับ
เด่นสี่หนึ่งนะครับอ่า
ผมจะหาซื้อลอตเตอรี่อยู่
เออกับพี่เด็ดตัวไหน
อ่า
มันออกแต่ตัว
ตัวนี้แหละ
สี่หนึ่ง
บอกหน่อย
ของผมนี่
เก่าเลย
ตัวเดียว
เสริม
เลข
เลย
ให้ยายแจ่มไง
กลับไปกลับมา
อ๋อ
เสริมให้แก
อ๋อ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 
เออ มันกลับไปกลับมาแต่เก่าๆเลขอะ
อันนี้เลขเลขเจแจมทั้งหมด
มันออกแต่ตัวเก่าๆนะเห็นไหม
นะแล้วก็เลขข้างล่างพี่อุ๊ดหลังจากที่
แล้วแล้วเล
เจ็ดแปดกับหกเก้ามันก็ออกท้ายออกเก่าท้าย
ไอ้กับเลขหลักเสากิโลล่ะพี่
ยังครับยังไม่
อย่างอย่างอย่าง
ยังไม่สรุปเลยเพราะว่า
ต้องเบิ่งในคลิป
อ่า
ต้องดูอีกหลายอาจารย์แล้วก็มารวมกันแล้วก็มาตัดออก
อืม
ว่ามารับบุญแล้ว
พี่อุ๊ดพี่อุ๊ดวงเล็บไว้
อ่า อันนี้แม่นบ่นี่นี่นี่แดง
แดงแดงๆ
เขียนให้หนูหน่อย
แดงๆอย่างนี้แม่นบ่
อ๋อ
พี่อุ
พี่พี่
พี่อุ๊
แม่นเบิด
อุ๊ดพี่อุ๊ดอันนั้น
ดเขียนให้หนูหน่อย
เดี๋ยวครับครับครับ
แม่นเบิดนั่นแหละ
อันนี้
เอออ่ะ
ของยายแจม
อ่ะแค่นี้เดี๋ยวค่อยเอากับ
อันนี้อะไรยายแจมชอบ
หนึ่งเจ็ดกับแปดหนึ่งเดี๋ยวแปดหนึ่งจำแปดหนึ่ง
ยายแจมชอบ อันนั้นตะอุด
อืม
อ่ามันงงหมดแล้วในตอนเนี้ย เลขอะ
เออ
มันก็เดียวมันออกไปจากเดียวกันนั่นแหละเว้ย
นี่นี่นี่หนึ่งเจ็ดนี่หนึ่งเจ็ด
อืมก็ใบเดียวกัน
แปดหนึ่ง
อันเดียวมันออกจากอันเดียวกันนั่นแหละ
เอามาเบิ่งติ
อืม
อันนี้ลูกศิษย์กับอาจารย์
โอ้ย อันนี้ อันนี้ลูกศิษย์ อันนี้อาจารย์ โอ้ยแยกงั้นอบ
โอ้ยยายเตรียมอ่ะตัวนี้เนาะ
น้ำท่วมบ้านยายแล้วทำไงเนี่ย
ยายแจมตัวนั้น
อืม
เออกับหนึ่งเจ็ดเออ
อ่าหนึ่งเจ็ดนี่ตัวนี้
เจ็ดแปดมากเลย
อันนี้ตะอุด
เออ
เจ็ดแปด
อันนี้
เออ
มาก
ตะอุด
เออเออเออ
อ๋อ นี่ นี่ดูอันนี้ เอานี่ไป
FC ที่ไต้หวันดูเยอะเลย
อืม
เอออ่ะ
น้ำท่วมบ้านยาย
อันนี้ อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ อ่ะ นะครับ เป็นเลขตัวนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ขอบคุณยายแจม
จ้ะ
นะครับ ขอบคุณพี่อุ๊ดนะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับผมครับ
ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน
ขอบคุณมากๆ ขอให้ถูกหวย
ร่ำรวย
แล้วก็
เออ
ร่ำรวยถูกหวย
ขอบคุณคุณพี่
ร่ำรวยทุกคนลูก
รวยเบอร์กันทุกคน
ขอให้โชคดี
เออ
ค่ะ
ครับผม
เออร่ำรวยร่ำรวย
นะครับ ขอให้โชคดีงวดหน้าเจอกันอีกแน่
รวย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 
ค่ะ
ครับ
หนึ่งร้อยใบ
งวดหน้า
ร่ำรวยร่ำรวย
ผมก็จะหาซื้ออยู่ประมาณห้าสิบใบเหมือนกันแหละ
งวดงวดหน้าขอให้ได้มาที่นี่อีก
อ่า ขอให้ได้มา
ถ้าถูกเยอะก็มา
ร่ำรวยร่ำรวย
ครับผมเดี๋ยวก็ได้เจอกันบ่อยๆนะครับสาธุสาธุนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับพี่
มือยายเคยมีแหวนใส่ร้านบอกเขาจะใส่ไม่มีแหวนใส่
ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยอย่าลืมหนูนะ
ครับ ก็ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านนะครับ
เออหนูยังไม่ได้นะ
ที่กดติดตามชมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ผมประวัติวันวินจาก Pnewssurin Thailand วันนี้นะครับ ก็ได้มาหาพี่และก็ยายแจ่มนะครับขอบหลังจากอ่าพี่แกได้โชคได้ลาภไปนะครับ พอพอสมควรนะครับ60 กว่าใบนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะไปที่ไหนต่อหรือจะไปหาใครนะครับ ก็ฝากกดติดตาม ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์หรือเข้ามาพูดคุยเข้ามาคอมเมนต์พูดทักทายนะครับ แนะนำกันได้นะครับ วันนี้ผมประวัติวันวินจาก Pnewssurin Thailand ก็ขอไปแล้วครับบ๊ายบาย
ต้อง
ครับก็จากคนที่ดวงดีนะครับ
โอเค
มีโชคมีลาภวันนี้ก็จะให้พี่เขาหนึ่งองค์ครับ ก็คือองค์ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่เขาจะเอากล่องไหนครับ มีสี่กล่องเนี่ยเราดูว่าพี่เขาโชคดีนะครับ
เออ
ว่าจะเอากล่องไหนไปเสี่ยงดวงด้วยนะ
องค์ปู่เจ้ากาดำหมดนะ
มันจะมีหมายเลขอยู่ในนั้นด้วย
อ่ามีมีหมายเลขอยู่ในนี้
เราไปทานงวดเมื่อกี้พี่เขาโชคดีกี่ใบนะ
เดี๋ยว
หกสิบใบ
หกสิบใบ
เลขหน้าหนึ่งสิบใบ
หกสิบใบ อ่าแน่ใจว่าเลือกกล่องนั้นนะครับ
เอาของนี้
อ่าให้พี่เลือกแล้วเปิดดูนะครับ เปิดให้คนอื่นดูด้วยนะครับว่า
แฉลมสองสองตองสองตอง
สองสอง
ตอง
สอง
สองสอง
สอง
สองสองเลขคู่เลขสวยมากครับ
เลขสวยมากเลย
เป็นลำดับกล่อง
อันนี้เป็นเป็นระดับที่ที่มีโค้ดนะ องค์ปู่จะมีโค้ดนะ อันนี้เป็นตองสองพี่อุ๊ด
อ่า อ่า
นะ
ตองสอง
อืม
เป็นตองสองจะมีโค้ดตรงนี้พี่
ตองสอง
ข้างหลัง
จะมีโค้ดข้างหลังนะครับองค์นี้นะครับ
อ่า อ่า
จะมีโค้ดยิงตรงนี้จะเป็นตองสองแต่ว่าที่เราเขียนให้ชัดๆก็คือนี่นะครับ
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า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 
อ่ะอันนี้
อืม
ตองสองอ่า
ก็คือ ให้พี่มีโชคมีลาภนะครับ
อ่าอ่า
ก็ขอให้พี่มีโชคมีลาภ
สาธุ
ต่อไป
สาธุ
ทำอะไรก็ขอให้คิดอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้องค์ปู่เจ้ากาดำช่วยด้วยนะครับ ก็สาธุสาธุนะครับ
ครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งน้องงวดนี้
โอ้ลืมเปิดลืมเปิด ลืมกด เอาใหม่
ฮะ